เมื่อความต้องการเนื้อหมูในตลาดเพิ่มขึ้น ส่งผลให้กิจการฟาร์มเลี้ยงสุกรขยายตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งในบางแห่งพบว่าระบบบริหารจัดการของโรงเรือนเลี้ยงสุกรยังไม่ได้มาตรฐาน มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตของประชาชน ดังกรณีของคุณตุ้ม ผู้ร้องเรียนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาดังกล่าว จึงได้ร้องเรียนต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และได้มีข้อตกลงให้ฟาร์มสุกร งดการก่อสร้างโรงเรือนเพิ่มเติม แต่ก็ยังมีการฝ่าฝืนสร้างโรงเรือนเพิ่มเติมอีกสองหลัง เมื่อเรื่องหมูหมู เริ่มไม่หมู คุณตุ้มจึงยื่นร้องเรียนมายังผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ลงพื้นที่ติดตาม และแสวงหาข้อเท็จจริง ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พบว่ามีการก่อสร้างโรงเรือนเพิ่มเติมจริง อีกทั้งเจ้าของกิจการยังไม่ได้ขออนุญาตดำเนินกิจการเลี้ยงสุกรด้วย ประกอบกับผลการตรวจสอบคุณภาพอากาศ มีค่าสูงเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรง จนกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชน เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนในเบื้องต้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้ให้เจ้าของกิจการ แก้ไขบ่อน้ำเสียจากมูลสุกร ด้วยการสูบสิ่งปฏิกูลออก เติมจุลินทรีย์บำบัดน้ำเสียพ่นน้ำยาหรือสารเคมีกำจัดกลิ่น พร้อมจัดเก็บมูลสุกรให้ถูกสุขาลักษณะ รวมถึงการลดจำนวนสุกรลง หรือเคลื่อนย้ายสุกรไปเลี้ยงในโรงเรือนอื่น ๆ ส่วนในระยะยาวให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดประชุมประชาคมหมู่บ้านเพื่อหาฉัน